ราดเลย แบบนี้ ข้าวแซ่บนะครับก็จะเป็นข้าวราดน้ำยำแล้วก็จะมีไข่ดาวกรอบนะครับไข่ดาวกรอบนี่ก็จะเป็นไข่เป็ดนะครับไข่เป็ดใช้ไข่เป็ดเนี่ย ข้างนอกเนี่ยยังกำลังกรอบๆนะครับแต่ข้างในเนี่ยเยิ้ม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  ไข่ดาวของเรานี่ก็จะทอดด้วยไฟแรงนะครับน้ำมันที่ใช้ทอดนี่ก็ต้อง ใส่เยอะๆ นี่นะครับไฟแรงรอจนควันขึ้นเลย เนี่ย ไม่นานเราก็กลับหน้าได้เลย กลับเด้พึบพับ เนี่ย กรอบ ข้างในเนี่ย เยิ้มแน่นอน มั่นใจ 100%
Okay.
นี่นะครับ กลมกลิกเลย แบบเนี้ย พอ พริกนี่จะเป็นพริกขี้หนูนะครับ หอมแดง มะนาว น้ำปลา น้ำเชื่อม นี่นะครับข้างในยังเยิ้มๆอยู่เลยเนี่ย น้ำยำเนี่ย ราดเลย แบบนี้ ราดข้าวด้วย สะระแหน่ ข้าวแซ่บไข่กรอบพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ เจนะครับแซ่บเลยเนี่ยแบบเนี้ย แค่ไข่สี่ฟองนะครับแค่นี้แหละเอาอยู่เอาอยู่ สถานการณ์แบบเนี้ยต้องเอาอยู่ ข้าวแซ่บไข่กรอบพร้อมขึ้นโต๊ะผิดข้าวแซ่บไข่กรอบขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ แต่พูดแล้วจะเบลอเลยนะครับ แบบนี้ก็นี่ เพราะว่าสถานการณ์แบบนี้อาจจะมีเบลอบ้างนะครับ ก็ราดน้ำยำมาแล้ว ไข่เยิ้มๆสะระแหน่ครับสะระแหน่ด้วย แน่แน่เปปเปอร์มินต์ โอเค ไปครับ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  โอ้ นานจัง ก็ไข่แค่4 ฟองนะครับเอาอยู่แน่นอนนะครับจานนี้มื้อนี้ ง่ายๆไข่ก็ ฟองละ5 บาท ก็4 ฟอง20 บาท เครื่องยำอีกนิดหน่อย ก็เดี๋ยวนะครับก็จานนี้ก็ไม่เท่าไหร่ แต่ความอร่อยความแซ่บ